พี่เต๋าเปียกกี้นางเมาส์กัน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ว่ามีงานงานหนึ่งของกสทช
ค่ะ
เขาก็อ่ะขอดาราที่เป็นตัวแทนของช่อง3 ช่อง5ช่อง7ทีนี้ช่อง3เนี่ยเขาก็เอาแก๊งนี้ไปสุภาพบุรุษจุฑาเทพพร้อมกับสีภรรยา
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
ส่วนช่อง7ก็ส่งมาน้องเปรี้ยวทัศนียา
ค่ะ
แล้วก็ส่งน้องมีนพิชยามานะคะ
ค่ะ อืม
สู้กับเขาเสร็จแล้วบอกว่าระหว่างที่เลี้ยงไปเมากันวันนั้นพี่เต๋าเมานะดูเด็ดเผ็ดมันว่าน้องมีนพิชยา
ค่ะ ค่ะ ว่า
ไปขอไลน์เจมส์จิ
เจมส์เจมส์น้องเจมส์
ขอเบอร์ก่อนเบอร์ต้องมีไลน์ใช่ไหม
เออเป็นหนูขอเบอร์เลย
เออ
ไลน์เนี่ยมันลบง่าย
อ่ะ
อ่า
เปลี่ยน account มันก็เปลี่ยนแล้วไ
อ๋อ
เออ
ง
คือขอเบอร์ไว้จะมั่นคงกว่า
ใช่
เออ
แต่เวลาเรา add เบอร์มันนานกว่าไลน์มันจะขึ้นนะ
โอ้ยหนูมีวิธีกดขึ้นเลยทันที
ค่ะ
เอาจริงดิ
จริงเดี๋ยวหนูสอน
นี่
ซึ่งเขาบอกว่าวันนั้นในงานเนี่ยนะคะน้องมีนพิชยาก็เดินไปแล้วก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยที่บ้านพี่เนี่ยดูละครเราหมดเลย
ค่ะ
ดูละครช่อง3หมดเลย
ค่ะ แต่อันนี้เขาเรียกว่ามุกเนียนๆนะคะพี่
พี่ก็แบบเฮ้ยเป็นไปได้เหรอเพราะว่ามีนเป็นนางเอกช่อง7แล้วที่บ้านจะไปหรือว่าอาจจะไม่ดูเพราะช่วงนี้ลูกไม่ได้เล่น
แต่หนูว่าเป็นไปได้นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือน้องบอกต้องบอกว่าคือกระแสโด่งดังมากแล้วคือเป็นขวัญใจแบบสาวๆรุ่นใหญ่รุ่นเล็กอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทุกรุ่นทุกเพศทุกวัย
เออใช่ อาจจะเป็นไปได้อุ้ยน้องน่ารักจังเลยเนี่ยที่บ้านพี่ก็ดูมันก็เป็นคำพูดปกตินี่คะ
แต่ว่าประเด็นที่เดินเข้าไปพุ่งเข้าไปขอไลน์เลยขอเบอร์เลยเป็นกบสมมติกบเห็นอย่างเงี้ยกบเข้าไปขอไหม
ค่ะ ก็
ถ้ามีโอกาส
เออเนาะ
ถ้ามีโอกาสนะก็คือถ้าเกิดถามว่าเริ่มเกิดมาจากเรื่องความชอบก่อนเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นมุกที่เนียนๆนะสำหรับผู้หญิงที่มันดูไม่น่าเกลียดสำหรับการไปขอลงขอไลน์ว่าเนี่ยบ้านเราเนี่ยชอบมากเลยอะไรมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อจะได้ชมไอ้ไลน์ไปชมว่าดูอยู่บอกนะดูอยู่นะ
เออเออ คือแบบโอ๊ยติดตามเดี๋ยวน้องเจนเดี๋ยวพี่ติดตามนะผลงานละครเรื่องหน้าเออ
ขอกันไม่รู้เกินหน้าเรื่องเดียวได้แล้ว
อย่างนี้ก็ได้หรือบอกอุ้ยน้องเจนกำลังเรียนอยู่ใช่ไหมจ้าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยพี่ก็ใกล้จบแล้วเดี๋ยวพี่ติวให้
คือจริงๆอ่ะน้องมีนไปติวให้บอมธนินดีกว่าไหมเพราะว่าอยู่มหาลัยเดียวกันแต่ว่า
อ่าค่ะ
เออ
ของน้องเจมส์เนี่ยต้องให้พี่ณเดชน์เขาติวให้เพราะเขาอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
เออ
นะคะแต่เขาบอกวันนั้นเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการแบบว่ากันนะคะมีผู้ติดตามของน้องเจมส์เนี่ยก็กันออกมาสรุปว่าวันนั้นก็คือไม่ได้ไลน์ไปไม่ได้เบอร์โทรไป
ค่ะ ถูก ค่ะ
แต่ว่านี่ข่าวมันมาเป็นก็สืบเนื่องจากรายการนักข่าวคุยข่าวนั่นแหละค่ะ
ไม่แต่หนูก็งงว่าบางครั้งเนี่ยคือกาดเยอะไปไหมน้องเจมวันที่เนี่ยไปงานเนี่ยใช่ไหมคะตอนที่เดินมาคือกาดล้อมอย่างกับแบบเฮ้ยอะไรอ่ะ
ค่ะ เกาหลีมาเองเลยเหรอ
ท่านไหนมาหรือเปล่าท่านไหนมาหรือเปล่ามาเปิดงานหรือเปล่าเพราะกาดเนี่ยล้อมรอบเลยนะใส่เสื้อสีดำ5คนแล้วต้องบอกว่าไปงานบ้านพักคนชราจะมีใครมาทำอะไรน้องเจมส์เปล่าคะ ถ้าเกิดย้อนไปจะมีภาพบรรยากาศที่ตอนเดินมาจริงๆ
เดี๋ยวหามาเลยของวันที่6อ่ะบรรยากาศวันที่น้องไปเนี่ย
อืม ค่ะ
อยากดูเพราะว่ามีคนเขาบอกว่าเนี่ยคือ
ค่ะ
อลังการงานสร้างมาก
มาก
เยอะไป
แล้วคือมันเยอะไปคือด้วยบรรยากาศคือไปทำบุญแล้วคือบ้านพักคนชราค่ะใครจะทำอะไรน้องเจมส์คะถามหน่อยค่ะพี่คะ
นอกจากมีถ้าพัฒนารุ่นนี้ไปอะทำ
ใครจะทำอะไรน้องเจมส์คะดูภาพบรรยากาศประมาณวินาทีที่เดินออกมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะเริ่มต้นเลยประมาณ10 วิ
ใช่อันนี้เหรอ
ใช่ใช่นี่แหละอันนี้แหละที่แรกเขาบอกว่าเหมือนจะไม่ใช่เป็นเจมส์จิไปคือนิ่ง
บรรยากาศอันนี้ค่ะ ค่ะ
ไต้ฝุ่นของ
มาก
ค่ะ
พี่
แต่เขาบอกว่าตอนแรกคือนักข่าวไม่รู้ว่าเจมส์จิจะไปนะ
คือ เหมือนจะไม่ไป
คือไม่ทราบว่าจะไป
เหมือนจะไม่ไปคนที่ไปเขาบอกว่าเอ้ยเจอก็ฟลุกดีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะไปปุ๊บเนี่ยก็มาเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ย้ อนไปอีกค่ะมันประมาณช่วง แบบแรกๆเลยค่ะ ตอนที่น้องเจมส์จิมา ตอนแรกจะเป็นน้องเคเบียนน้องเบนเฮลก่อนแล้วสักพักหนึ่งเจมส์จิที่จะเดินออกมาตรงทางเดินนะคะแล้วก็มีการ์ดล้อมเยอะๆ อันนั้นมันเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูกันต่อไปเรื่อยนะคะเพราะว่ามันจะมีช็อตที่เราแบบว่าดูไปทีแรกไม่มีใครรู้นะแต่สายข่าวเขาซึ่งเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
FC อะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้ว่าเนี่ยเจมส์จิ
เจมส์จีทำอะไร
จะไปแต่ว่าก็ช็อกเหมือนกันวันนั้นโบกี้ไปเจอใช่ไหมคะที่ไปสัมภาษณ์แต่ก็บอกว่าคือเยอะอะเยอะจริงคือผู้ติดตามแบบเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เยอะจนถึงขนาดบางทีเนี่ย FC ที่
เข้าไม่ถึงอ่ะ
เขาไม่ถึงนักข่าวบางครั้งยังเข้าไม่ถึงเนี่ยเห็นไหมกาดเห็นไหมคะเดี๋ยวข้างหลังตอนมีจังหวะเดินมาแล้วก็เหมือนจะล้อมหน้าล้อมหลังเห็นไหมคะเนี่ย6 3 4 5 6ประมาณ7อ่ะประมาณ6
เนี่ยใช่ไหม โอ๊ย
7คน
เจมส์อ่ะไม่ใช่
แล้วก็มีพี่ที่ดูแลคนหนึ่งพี่เสื้อเขียวเป็นสไตลิสต์ดูดิ
โอ้โห
เจมส์เป็นคนที่เรื่องไม่เยอะนะบอกไว้ก่อนนะแต่ถ้าเกิดว่ามีคนไปสร้างให้เขาจะต้องเยอะเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกเราดูเองเรามีความรู้สึกเซ็งนะ
ค่ะ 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 เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมเวลาจะแบบตัวเห็นไหมกาดดูแลตลอด
จริงๆ เข้าใจไหมว่าเวลานั้นน่ะมันคือโอเคอย่างเราอะได้เจอดาราบ่อยเราก็จะรู้สึกแบบเฉยๆไม่ค่อยแบบอะไรมากแต่ว่าบาง
อืม ค่ะ ใช่
ค่ะ
คนเนี่ยโอกาสที่เขาจะเจอคือน้อยแล้วยิ่งมาเจอแบบกีดกันแบบนี้อีกเขาจะแบบไม่เอาก็ได้คือแบบ
ใช่ ใช่
และเท่าที่ทราบมานะคะว่า
ไม่ดูก็ได้
FC ของน้องเจมส์เนี่ยเขาจะมีกลุ่มที่เขาตามเนี่ยแล้วเขาตามแบบวิธีการละมุนละม่อมมากคือเขาจะให้เจมส์เนี่ยเข้าไปทำงานแล้วเขาจะตามอยู่ข้างนอกไม่มีการเข้าไปเพราะว่า1กลัวพี่ปิ๊ก2กลัวพี่ป้อม
ค่ะ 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 ค่ะ
FC กลัวแบบจับใจเลยสองพี่ปอของเราเนี่ยคือกลัวแบบจับใจเขาเพราะเขากลัวบอกว่าสมมุติถ้าไปทำอะไรให้เขาเนี่ยไม่พอใจ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ อืม
กลัวจะไม่ได้ตาม
เออ
ก็เลยคือตามอยู่ด้านนอกเท่านั้นนะเขาจะไม่ได้เข้าไปประชิด
อ๋อ ไม่อย่างนี้มันเกินไปป่ะเราคือถ้าส่วนตัวชอบน้องเจนนะแต่คืนนี้ขนาดแค่คุยกับคนชราอยากกายังต้องมาดูเลย
หน้ากับเจมส์
คือคนชราทำไมน้องเจนได้ป่ะคะ
ไม่เดี๋ยวก่อนคือจุดเนี้ยเข้าใจแล้วว่า
อืม อืม
นี่คือพี่ป้อมเหรอคะ
อันนี้ ไม่ใช่ค่ะ
เป็นพี่สไตลิสต์คนหนึ่งท่านหนึ่ง
นะคะซึ่งตอนนี้พี่ป้อมจะไม่ค่อยได้ออกกับน้องเจมส์สักเท่าไหร่เพราะตัวพี่ป้อมเองก็คือ
อืม ค่ะ อ๋อ อืม
ตอนนี้คือก็บอกจริงก็คือก็โดนเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ประเด็นที่แบบว่าข่าวถึงไม่ถึงเรื่องเยอะไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยโดนมาจากงาน
อืม
AIS อะ
อ๋อ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าตอนนั้นจะให้น้องเจมส์เนี่ยวางไมค์แล้ว
อ่ะ
อืม
ก็จะนั่งแถลงข่าว
สัมภาษณ์เอออย่างนั้น
วางไมค์สัมภาษณ์แต่ทีนี้นักข่าวก็เลยไปโวยกันบอกว่าอ้าวประเด็นถ้าวางไมค์เนี่ยจะต้องเป็นการแถ
ค่ะ
แถลงข่าว
ลงข่าวแต่ทำไมในหมายเชิญเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าสัมภาษณ์
ไม่ได้
อืม
บอกว่าเขียนว่าสัมภาษณ์เฉยๆ
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าแถลงข่าวแต่อย่าง
อ่า
ค่ะ
ใดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันผิดวัตถุประสงค์ถ้าลองให้วางไมค์ปุ๊บพวกเรากลับ
แล้วมันดูจริงจังมากเกินไปแถลงข่าวกรณีที่แบบประเด็นแบบร้ายแรงจริงๆนะคะ หรือว่าถ้าจะแถลงข่าวก็คือดาราที่สุบๆจริง ๆ ดาราศิลปินเมืองนอกอะไรอย่างนี้
คนไทยไม่มีนะ
คนไทยยังไม่มี
เรื่องนี้จะคุยคนเดียวอ่ะเพราะเขาอยู่แบบสังกัดเกาหลีใช่
ที่เห็นก็คือนิชคุณเนาะใช่
นิชคุณต้องนั้นเพราะว่า
ไหม
ค่ะ
เขาเป็นแบบคือของเขาแบบว่าเป็นการขอกันมาสั่งมาแต่ของ
สั่งมาแบบนี้เออ
ค่ะ
น้องเจมส์เนี่ยคือต้องบอกเลยนะคะใครที่ชื่นชอบตัวน้องเองอยู่เนี่ยนะคะเจมส์เนี่ยไม่ได้เป็นเด็กที่แบบมีปัญหาเรื่องเยอะแต่อย่างใด
อืม ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าอันนี้เราก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นการทำงานนะคะของทีมงานที่อยากให้แบบว่าเจมส์ได้มีการพูดคุย
โอ้แต่ว่ากาดยืนตามแบบ
นะคะแต่ว่าพอเราเห็น
ตลอดตลอดอืม
คือ เจมเอียงซ้ายกาดซ้าย
นะคะพอเห็นแบบนี้เราไม่ชินเนาะ
ไม่
เออ
ไม่ชินนะอ้ำพัชราภา
ชิน
ดูดิ
ก็ไม่มีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใครอะที่สำคัญ
ดูดิ ชมพู่พลอยอะไรก็ไม่มี
ก็ไม่มีนะคะไม่มีไม่มีจริง
ค่ะ ไม่มี
ณเดชน์ก็ไม่มีอ่ะ
ๆอ่ะ
ไม่มี
ง่าย
ไม่มี
ค่ะเราเพิ่งเห็นปรากฏการณ์สำหรับน้องเจนสำหรับวงการบันเทิงนี่แหละที่แบบมีกงมีกามีการจะต้องแถลง
ไม่มี
ๆเนี่ยแล้วก็
ตั้ง